GHOSTBOOK อัศจรรย์หนังสือดูดวิญญาณ
ちょっと君たち待ちなさいって。
ครบรสอะมีทั้งจังหวะที่เราขำจังหวะที่เราแบบตกใจตาไหล
คือเด็กๆที่แสดงน่ารักกันหมดทุกคนเลย คือเอ็นดูทุกคนมากจริงๆ
ปีศาจน่ารักทุกตัวเลย
俺を呼び出したからにはやってほしいことがあるんだろ。
พาใครมาด้วยก็ดูแลอบอุ่นใจค่ะบอกเลยทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบอยากผจญภัยไปพร้อมๆกับแก๊งเด็กแสบเหล่านั้นค่ะ
เรื่องนี้เด็กๆน่ารักมากครับมินาโตะสุดยอดเลยตกผมแบบใจละลาย
図鑑の試練、自力で乗り越えないとな。
ปกติแบบหนูจะแบบมองไปที่อื่นตอนที่หนูเบื่อๆแต่วันเนี้ยไม่ละสายตาเลยค่ะ
เด็กๆก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นผีที่น่ากลัวเลยนะคะเพราะว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ
ここは現実の世界。
ซี จี คือสวยมากชอบจริงๆค่ะชอบความแบบว่าเป็นทีมเวิร์คของเขา
มีความ feel good ดูไปก็ยิ้มตลอดเวลา
街に俺ら以外誰もいないんだよ。
น่ารักสดใสค่ะแล้วก็มีอะไรที่เราไม่คาดคิดอยู่ในนั้นเยอะเลย
เหมาะจะดูในช่วงปีใหม่มากๆเลยเพราะว่าแบบอบอุ่นหัวใจมากๆนะคะ
ありがとう
ダメだこんな運命俺は絶対に認めない。
GHOSTBOOK อัศจรรย์หนังสือดูดวิญญาณวันนี้ในโรงภาพยนตร์